โอเคครับสวัสดีเพื่อนชาว Seven Knights ก็ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Add Pond วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ไอหน้าลือทีมเวทกันแล้วกันเป็นทีมเวทกีเดียนกับม้า ก็พอเล่นได้ เล่นได้100ชนะ112แพ้26อันนี้ผมก็ไปลอง test มา5ตา5ตา ก็ไปลองดูแล้วก็ ชนะ4แพ้1ไม่แย่ไม่แย่ทีมพอใช้ได้อยู่เนี่ยทีมเราๆนี่แหละ ทีมง่ายๆ แต่ไม่แน่ใจว่า <laughs> ทำตามได้ไหม เดี๋ยวจะนำเสนอแบบทีมแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำทีมไฟให้เพราะทีมเวทมันเล่นยาก ก็ ทีมง่ายๆเลย กีเดียน1เร็ว1ขี้ ก็ตามจริงผมจะให้เนี่ยไอ้โคเวอร์เนี่ย เป็นบัวใหญ่สักทีแต่ก็ไม่ติดแต่ผมแนะนำให้เป็นอาทิตย์ดีกว่าอาทิตย์3กับพายุ3มันจะดี มันใช้ได้อันนี้ผมก็จะเป็นใส่2บล็อก ถ้ามีเลือดใส่เลือดมีบล็อกใส่บล็อก <laughs> อันนี้ก็ส่วน gem เพิ่มเกจ กับความเร็ว3เผื่อแบบเจอกีเดียน แต่ส่วนใหญ่อีกฝ่ายมันจะเป็น กีเดียนแบบเร็ว2เราก็จะอาจจะเสียเปรียบหน่อย เพราะผมแยกใส่มาตัวหนึ่ง ก็อันนี้เร็ว3เพิ่มความเร็วการโจมตีถ้าออกไป SBA ก็พอแรงอยู่ ก็แรงประมาณนึง ส่วนอันนี้เลือด1กับ GMA option ด้านล่างก็อัตราบล็อก 104แบบทะลุหลอด100อ่ะ anti ก็ สอกขี้ไปเลย ถ้ามันติดขี้มันก็ ทีมนี้ก็ damage ส่วนใหญ่ก็มาจาก anti อ่ะ2ขี้2บล็อก เพิ่มเกจแล้วก็เพิ่มอัตรา critical จุดอ่อนเผื่อมันก็ แบบติด critical จุดอ่อนนะถ้าไม่ติดถือว่าแบบ เห็นความแตกต่างเลยนะแบบไม่เข้าแบบ damage เบาหวิวเลยนะจากถ้าเราไม่ติดคิดจุดอ่อนบางทีก็40,000 40,000 50,000แต่ถ้าเราติดคิดจุดอ่อน damage ตัวเดียวอาจจะขึ้นเป็นแสนเลยก็ได้คือแบบ one shot one kill อ่ะ ส่วนนี้ก็เลือด1เลย option ก็ไม่ค่อยปลุกพลังเท่าไหร่บวกก็ไม่ได้บวกคิดดูดิ ตามนี้เลยก็ต้านสะท้อนอัมพาตกับเลส option ไอจิตวิญญาณก็ตามนี้เลย มีบล็อกแล้วก็รักษาจากเวทแล้วก็เพิ่มอัตราความเร็วสถานะกีเดียนก็คล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆกันเลย ยอนฮี ตัวนี้ก็ อาจจะพิเศษหน่อยมันเป็นแบบตัวเปิด damage ไง เนี่ยใส่2เร็ว2โต้อันนี้ก็ไม่ติดสักทีก็ปล่อยไป <laughs> แล้วก็เพิ่มความเร็ว3นี่ สำหรับคนที่แบบไม่รู้ก็ความมันต้องเน้นที่ความเร็วไอ้ตัวเปิดก็อย่างเช่น เดลโลน ยอนฮี เทโอ <laughs> แล้วก็เพิ่มมา gem เลือดหนึ่ง แล้วก็มี option ดูดเลือดมาเสริม ก็จะเป็นของอดีต Seven Knights แล้วก็เพิ่มอัตราสลิดสถานะอันนี้ด้วยอันนี้ก็ option รองจะเป็นเพิ่ม เกิดผลโจมตีอะ SBA ก็คือไอ้ damage สีน้ำเงินมั้งหรือว่าสีฟ้าช่างมัน แล้วก็เพิ่มอัตราตอบโต้กับข้อเสียหายการตอบโต้ ลืมไปเรื่องแหวนด้วยดีกว่า <laughs> แหวนเนี่ย นี่คือเป็นแหวนของยอนฮีแล้วก็จะเป็นต้าน ความเสียหายทั้งหมด3 turn ก็คือเราจะไม่ได้รับ damage ภายใน3 turn แต่ถ้าเป็นแบบลด turn ก็ถ้าเราลด turn เป็นหนึ่งมันก็จะเหลือ2แต่ถ้าลดทีเดียว3ก็จะหายไปเลย แล้วก็โดน damage ภายใน turn ที่2ได้เลย หรือแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบลด ก็ถ้าเป็นรูดี้ รูดี้ คือรูดี้มันจะเป็นไอ้ยกโล่มันอะคือมันต้องเปิดยกโล่อยู่แล้ว แต่ถ้าบางทีมันก็ไม่ยกโล่มันก็ skill สับไปก่อน มันก็ตัวอื่นอะ skill ไปก่อน ก็รูดี้มันจะยกโล่ปุ๊บ มันจะลด turn อีกฝ่ายไปหนึ่ง turn ใช่ปะแต่ถ้าเราใส่ ของบายุกับบายุเนี่ยใส่แหวนนี้กับไอใส่ option นี้เข้าไปเนี่ยลดเนี่ยจะลด turn เพิ่มอีกหนึ่ง turn จากรูดี้จากกลางโล่แล้วมันลด turn อีกฝ่ายหนึ่ง turn มันก็จะกลายเป็นสอง turn แล้วพอเข้า turn ที่สองอ่ะ คือมันจะลบไปทันคือ ไอ้อะไรนะ ถ้ารูดี้มันลดไปสองก็เหลือมันจะเหลือหนึ่งพอ turn ต่อไปมันก็จะเหลือศูนย์แล้วก็จะอัด damage turn ที่สองได้เลย โอเค แต่ถ้าเป็นผมก็อาจจะเอาแอตตี้ไปเปิด skill ไอ้ skill บนมันอ่ะมันจะลด turn สอง turn ไปเลย จีเดียนก็ skill ล่างมันอ่ะถ้าจะไม่ผิดละมั้งนะ หวานพลางแหวนพลางโง่บวกสี่ <laughs> โอเคแอตตี้ก็ผมก็แนะนำถ้าแบบไอ้หน้าต่ำมากก็เป็นต้านสถานะเหมือนแบบของยันฮีก็ได้แบบของยันฮีแต่ไม่ใช่อันนี้นะมันต้องเป็นแบบ เว้ยเนี่ย พลางกับ ล้างเนี่ยพลางกับล้าง ผมก็จะเป็นใส่แหวนคลั่ง หรือถ้าไม่มีแหวนคลั่งก็ใส่แหวนเลือดไม่ก็แหวนต้านสาม turn ก็ได้ บาเอลก็จะใส่เป็นฟองคี สองคีแล้วก็ cover หมดเลย <laughs> เนี่ย นี่เพราะบาเอลมันมีลด turn ทุก skill ก็เลยใส่ไป ล้างแล้วก็ เพิ่มใส่สมดุลไม่รู้ใส่ไว้ทำไมใส่ไปเถอะ <laughs> มีอัตราตอบโต้ด้วย <laughs> หรือจะเป็นอัตราตอบโต้ก็ได้ เพราะบางทีแบบบาเอลมันออกไปตอบโต้แล้วมันแรงไงคือ SBA มัน1,000%อ่ะโคตรแรงเลย โอเคส่วนม้า นี่ตัวหลักเลย ถ้าไม่มีม้านี่โดนสถานะไปแบบเต็มปึ๊ดไปเลย ก็จะใส่หนึ่งเร็วหนึ่งขี้ก็จะเป็น สามพายุสอง cover ตามนี้เลย แหวนก็จะเป็นแหวนกิจกรรมตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้แต่ของเฟอร์เทอร์มั้งก็จะไม่ผิด ลดความเสียหายเดี๋ยวแปลกๆเดี๋ยวรู้สึกแปลกๆเปลี่ยน ไม่ใช่นี้ <laughs> ขอโทษทุกคนผิดอันผิดอันนี่อันนี้ นี่ของหมาต่างหาก ไม่น่าล่ะ โอเคนี่ โอเคเมื่อกี้ผิดอ่ะอันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว ทำไมแหวนแปลกวะ <laughs> โอเค ตามนี้เลย นี่ตามนี้เลย ผมตามจริงผมอยากให้ไอของพารานอสหรือเปล่านะ นี่ไม่ใช่นี่ไอ้ นี่ลดความเสียหายไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ไหนว่า อะไรว่า อิสโดล่าเปล่า จาก ไหนวะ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 เอ้ยฝั่งนี้เปล่าไม่ใช่ฝั่งนี้เปล่า นี่เพิ่มความเสียหายใช่อันนี้ นี่อีก option หนึ่งผมจะให้เป็นอันนี้จะได้แบบมัน คือส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไอ้ fix damage คือความเสียหายตายตัวเนี่ย แต่ skill นี้ก็แรงอยู่นะบวกความบวกพลังบวกไอ้ damage ปกติมันแล้วก็ความเสียหายเป็นตัว20,000ก็เจ็บอยู่ ค่อนข้างแรง โอเคไม่ใช่ไปแวนผิดอายแป๊บ <laughs> โอเคตามนี้เลยแต่ตามบอกว่าเยอะกว่าเพื่อนหน่อยเยอะกว่า 10% อ่ะนะ <laughs> อีกส่วนนี้ก็อยู่ขั้น6โอเคก็จะเป็นแบบทีมแบบ top top ก็แล้วกันทีม top top พอเล่นได้ถ้าของเยอะ โอเค นี่ก่อนที่จะไปก็เช็คของ หกประจันแม่งรอซะเป็นหมื่นเลย <laughs> เปลืองมากเลยของ anti อะ โดยเฉพาะแกเนี่ยไอ้พวกอาวุธเนี่ยเกราะไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยพวกอาวุธอะยาก <laughs> ติดยากชิบหายหมด 2,000 นี่ยังไม่ได้เลย <laughs> กว่าจะได้มาอู้ลำบากแสนเข็ญ โอเค นี่ตามนี้เลย อยู่ก็เอาอยู่แค่ขั้น6พอคือผมจะไม่ใช้อยู่แบบขั้น10เอาแค่ขั้น6พอ หรือถ้าไม่มียูก็เอายอจิก็ได้ยอจินี่ แต่ผมก็จะใช้อยู่มันแรงดี ผมก็จะ test ลงแค่5ตาก็แล้วกัน ไป
ฉันจะช่วยเธอเอง
ลงไปแค่นี้ขึ้นมาได้ด้วยไม่ธรรมดาแฮะ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
ตัวอะไรบ้างเนี่ย
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เนี่ยแรงเห็นไหมดูทีดูดีฝั่งนั้นไม่ได้แฝงเลือดหนึ่งหายไปเลย <laughs> แล้วมาก็ไปเปิดโอ้โหดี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 ฉลาดมากฉลาดมาก นี่ damage ถือว่า full มากแต่มันก็ลุกแรงเหมือนกัน
ข้าพร้อมแล้ว
นี่ anti เพิ่งเปิด skill บนอู้อัจฉริยะ
เกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ธรรมดาไม่ธรรมดาทีนี้นี่400,000 damage แรงนะ damage แรงนะเมื่อกี้น่าจะโดนแค่เดี๋ยวแจ็คตัวเดียวอ่ะติดขี้400,000เลย อ่ะใครตายอ๋อ โอ้บายูตาย นี่ ตีธรรมดาแต่ไม่ใช่ NBA แรงอยู่ โอเค บาเอล ช่วยไว้ damage 1โล2กีเดียนทุบไป เท่าไหร่วะ ไม่โดนหมาสรุปไม่ใช่ดิไม่โดนเอส ใส่ลบหลีก เนี่ยเปล่าไม่ติดขี้ติดแค่จุดอ่อนแม่งอย่างเบา ต้องติดขี้จุดอ่อนแรง เจ็บก็ดีอ่ะ อู้ไม่ติด NBA อู้ โอ้ไม่ติด NBA ดวงสวยมากเลย นี่ป่ะ แรง เยอะ What the fuck <laughs> ตายเฉย เริ่มหนึ่ง กีเดียน ผมจะให้แบบแอนตี้เปิด skill มากกว่ามันน่าจะตายเลยถ้าใช้ anti แต่ก็ อย่าชิบหายแล้วตายไหมตายหมดไหมเนี่ยชิบหาย ตายหาหมดเลย อัจฉริยะ นี่ออก skill มั่วกับแพ้ทุกคน ถ้า <laughs> anti ออกมันน่าจะตายเลยแต่นี่ก็ไม่ออก เฮ้ยก็ถือว่าดวงซวยไปเอ้าเจอ4,900เฉย แต่อันดับ200แปลกๆแปลกๆแต่ก็ถ้า
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้
เราแพ้เราก็อายอ่ะ
ฉันจะมอบ Good Night
ห่างกัน300อ่ะ
ข้าพร้อมแล้ว
ห่างกันเต็มตั้ง300
พุ่งสู่มิติ
แต่ทีมเขายังใช้จูดาสอยู่เลยก็ ทนเล่นไปฝั่งเขา เลือดบาเอลหายไปเลย เอาเข้าไป ยังไม่ตายด้วย ตอนนี้รอบนี้จะตายม้า
ข้าผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ดึง มีบีด้วยโอ้มันติดแล้วก็ติด
ข้าผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
มันได้กลางโลกอ่ะ มาทุติดบอด <laughs> ไม่โดน บอดโดนใครอาชิบหายละ โอเคล้าง นี่ใส่แวนล้างพอเธอที่สี่มันจะล้างเลย ข้อดีของแวนล้าง
ข้าจะทำอาหารอันโอชะให้ กินก็เถอะ
หย่อนหีไปโตเลยโว้ย อาการหนักอยู่ ไอ้สองแสนนี่โคตรแรงเลย ของฝ่ายหย่อนหีโตไปโอ้ไม่โต
ด้วยนะแต่
โอ้ยเครียด
ช่วงนี้ล่ะ
109% นะทุกคน109% 109% ทุกคนเน้น 109%
กล้ามายุ่งกับฉัน
อุ้ยโดนใครอ่ะโดนบาเอลตัวเดียวโอเคดี
เงียบหน่อยได้ไหม
โอ้โอ้โอ้ไม่ติดอะไรเลย
ฉันจะมอบ
เนี่ย
ให้
เห็นปะ
เอง
ผมก็จะแนะนำไป ถ้ายอนฮีก็เอาไอ้เพิ่มไอ้อะไรนะ gem ความเร็วของ ไอ้อดีต Seven Knights อ่ะที่ว่า เพิ่มความเร็ว3กับเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีอ่ะ25ก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็น ของคลาส Knight อ่ะเป็น Dark Knight ต่อDark Knight
ฉันจะมอบ
เป็นเพิ่มไอ้เพิ่มอัตราจุดอ่อนกับขี้20%แล้วก็ออฟรองอ่ะเป็นออฟ ความเร็ว3มันก็จะดีกว่าจะได้ติดขี้จุดอ่อน แต่ผมไม่ได้มีไม่มี จะไปตาย
ฉันจะมอบ
คือ บอกว่าจะไม่แพ้โง่นะโดนจูดา NBA จนตาย อันนั้นจะอนาถไป
ถูกกลืนเข้าไปเลย
จูดาติดโอเคดี
แหยมกับข้า ข้าพร้อมแล้ว
โอเครอบนี้แหละชนะ รอบนี้รอบก่อนก็ออก skill โง่ไปหน่อย อันนี้ก็ออก skill โง่แต่กับแพ้นี่เป้าเดียว400,000อ่ะแรงนะ เนี่ยแค่ skill บนอ่ะเป้าเดียว400,000โอ้ย option แบบโอเคดิ skill แบบล้นจอ
วันนี้ก็
เนี่ยก็จะเป็นทิค ง่าย ง่ายๆสำหรับคนที่มีของนะ แต่ถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่ๆก็ผมก็อาจจะแนะนำเป็นทีมไฟก่อนก็ได้เพราะทีมเวทมันปั้นยาก ของมันยากแล้วก็ถ้าจะไป PVE อ่ะ มันไม่ค่อยเหมาะเราต้องใช้มีไปยาวๆอ่ะแล้วถ้าไม่มีตัวไฟไป boost damage มันก็เท่านั้น
ข้าพร้อมแล้ว
ถ้าเรายอนฮีไปตีบอสก็แปลกๆอยู่
เกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
จูดาไปตายเดี๋ยวเหลือกระปุยหนึ่ง
เงียบหน่อยได้ไหม
ตายไปเลย เจ็บ
ฉันจะมอบ
ตัด หลับเลือดไป
ให้เอง
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมารอบนี้คึกจังทำไม5รอบก่อนมันไม่คึกขนาดนี้วะ มานะ
เป็นไป
ตาย
ไม่ได้ ถ้าต้องตายแบบนี้
ย้อน เข้าไป
ทำลายให้หมดเลย อยากเล่นด้วย
ตามจริงถ้ามามันไม่ออก skill มันจะดีมากเลย ใบแต่รอบหน้าก็ล้างพอดีไม่เป็นไร
ฉันจะมอบกูดไนท์
โอ้ นี่ไม่ติดขี้จุดอ่อนไม่โคตรเบาเลย ถ้าติดขี้จุดอ่อนก็หลักแสนขึ้นอ่ะ
ชั่วนิรันดร์
บล็อกแดก
ให้เอง อย่ามาแหยมกับข้า
ชิบหายแล้วมันจะกลางโลอะ ไม่นะโอเคดีติดใบเหรอ โอเคดีละติดใบ นี่ไม่ดีด้วย โอเคน่าจะตายอยู่ skill นี่แรง แต่ที่ก็แรงทุก skill ตามจริง ตายเลย
แย้มกับ
โอเคถ้ารอบหน้ามีโอกาสผมก็อาจจะแนะนำทีมหลากหลายหน่อยแต่รอบนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมนั่งแช่มา2 เดือน3 เดือน <laughs> คือไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย อยู่ยาวๆทีมเนี้ย แค่ไม่เอ็ดบีเนี่ยตายเลย
กล้าบุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ
โอเค ชนะมา2 ตาแล้ว เจอ VS ลูมินอสโอ้ไม่ธรรมดาเจอคนดัง ทีมเขาก็จะเป็นทีมอะไรวะ ทีมยอนฮีเดสก็คือเอายอนฮีเป็นตัวเปิดเดสอ่ะ คือยอนฮีมันบางทีอาจจะโจมตีออก2 ทีไงตีปุ๊บตาติดเดสตีอีกรอบตาติดเดสตาย แล้วก็มันจะเป็นไอ้ buff ของชิปอะก็คือ3ถ้าครบ3ไฟแล้วมันจะ ไอ้ไม่สามารถเกิดได้ก็คือไอ้พวกตายเกิดดันเตี้ยมันจะใช้ไม่ได้ก็คือตายแล้วตายเลยไม่เกิดนี่แต่ทีมยอนฮีเปิดเดสก็เล่นได้เหมือนกันแต่ คลิกก็จะแบบ damage เยอะแปลกๆ <laughs> คิดใน damage เยอะหน่อยสำหรับทีมเนี้ยก็คืองงเลย <laughs> ทำไมคิด damage เป็นแสนเลย <laughs> งง แต่ทีมนี้ก็อาจจะเปราะนิดนึงเพราะไม่มีแจ็คมา ไอ้อะไรนะ นี่ติดเดทเนี่ยเห็นไหมยอนฮี ตัวเปิดเดทเนี่ยตายฉอกตัวเนี่ย
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้าง
ทีมนี้ก็อาจจะค่อนข้างน่ากลัวหน่อยถ้าอีกฝ่ายเป็นตัวเปิดอ่ะ900,000ค่อนข้างน่ากลัวเลยถ้าอีกฝ่ายเป็นตัวเปิด โอเคไม่มีใครตาย มาได้เฉิดฉาย แอนตี้กลางโลไป ติดไม่เอ่ยติดไม่เอ่ย เขาต้านมันเท่าไหร่เอ่ยโอเคติดอยู่ เนี่ยดูนะไอ้ skill นี้ค่อนข้างแรงเหมือนกัน เท่าไหร่เท่าไหร่เป้าเดียวเป้าเดียว 90,000หายไปเลย <laughs> ตัวเดียวนะ90,000แรงอยู่แรงอยู่ โอเคชนะลูมินอสได้ไม่ธรรมดา โอเคอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วใช่ปะ น่าจะรอบสุดท้ายละ ใครวะ <laughs> โอเค มิเลตไม่แย่ ไม่แย่
ฉันจะมอบ Good Night
พอเล่นได้
ฉันจะมอบ Good Night
ไปนะโดติด ไม่ ไม่เนาะ ยอนทีฉันติด ไอ้
พร้อมแล้ว
บีบบังคับอะที่ว่าเลือด
ไม่ใช่เล่นๆเลย
damage 1อะ
ง่ายเกินไปนะ
anti เพิ่งเปิด skill บนแต่ก็
เป็นไป
โป๊ะเท่าไหร่ 100,000
ไม่ได้ที่นี่แปลกจัง
ตีไม่เข้า
ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วนะ
เอ้ยโคตรแรง
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
โป๊ะฟิกไป กีเดียนต่อ skill บนจะขอบคุณมาก <laughs> ไม่นะ
ที่นี่
เจ็บไหมเนี่ย
ตกใจหมดเลย
1 ล้าน
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
โอ้โดน fix damage ไป
ช่วยบอกทางให้ที
anti skill ทีหาย2หรือว่าหาย3ไม่เอ่ย
สู่โลกอื่น
ปูมหาย2จีเดียนกับ anti ชิบหายละสับแรงไม่ได้คนนี้ เฮ้ยน่าตายไหมนะ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss
โอ้โอเคนะเนี่ยเล่นได้ครับทีมนี้
กล้า
ถ้าสำหรับคนมีของหน่อยก็ทีมนี้ก็เล่นได้
ฉัน สินะ
ก็ไม่แย่เนี่ย ไม่แย่เลยไม่แย่เลยพอเล่นได้ พอถ้าของแบบผมก็เรา top 100อะไรพอได้อยู่แต่ผมไม่ขยันขนาดนั้น โอเค ว่าแต่วีสกิลเขาเล่นทีมนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เนี่ยขนาด top พวก top ยังเล่นเลยทีมนี้ แต่ผมแช่ทีมนี้มา2 เดือน3 เดือนแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็จะแนะนำทีมไฟให้ ถ้ามีโอกาสนะ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับก็ สำหรับการขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมครับ